สวัสดีครับ พวกผมเป็นตัวแทนของวิทยาลัยการอาชีพ kabinburi ระดับชั้นปวส 2ผมชื่อนายภัสกรแก้วศรีหบุตร
ผมนายอดิศักดิ์ คำขจร
อุปกรณ์เรามี แม่เหล็ก แล้วก็ถ่านนะครับ แล้วก็ลวดทองแดง
การทดลองนี้นะครับ เป็นการทำงานของมอเตอร์ขึ้นมาเรียกว่า homopolar motor มันเป็นมอเตอร์ที่สามารถทำงานได้โดยใช้เพียงแม่เหล็กและถ่านไฟฉาย การทำงานของมันนะครับ จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นจากแม่เหล็กที่อยู่ด้านล่างของถ่านไฟฉาย จะเกิดแรงผลักกับเส้นลวดหรือไฟสายไฟขนาดเล็กที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ จึงทำให้เส้นลวดมันหมุนรอบไฟฉายถ่านไฟฉายเองนะครับ
พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ